สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ฝนจะพาทำกากหมูเจียว นอกจากจะได้กากหมูอร่อยๆแล้ว ยังได้น้ำมันหมูแบบใสปิ้ง เอาไว้ทำอาหารได้อีกด้วยค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นนะคะ แม่ฝนจะเลือกซื้อมันหมูแบบที่เขาเลาะหนังออกให้เรียบร้อยแล้ว พอได้แล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาซอยเป็นชิ้นๆ เวลาซอยแม่ก็จะซอยให้หนาประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะคะ เพราะว่าถ้าเล็กเกินไปเนี่ย เวลานำไปเจียวกากหมูจะเล็กลงไปอีกค่ะ วันนี้แม่ฝนใช้มันหมูอยู่ที่ประมาณ หนึ่งกิโล เสร็จแล้วแม่ฝนก็จะตั้งกระทะนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลาง เทมันหมูลงไปได้เลย แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป เติมให้ท่วมมันหมูเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นแม่ฝนก็จะเติมเกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชาก็พอค่ะ เยอะไปเดี๋ยวจะเค็มนะคะ ต้มไปเรื่อยๆ เวลาต้มก็หมั่นคนหมูนะคะ จะได้สุกสม่ำเสมอกัน คนไปจนกว่าน้ำจะเริ่มลดนะคะ พอน้ำเริ่มลดแล้วอ่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปเลยค่ะ เวลาใส่น้ำส้มสายชูเนี่ยแม่ฝนแนะนำว่าให้พยายามคนน้ำส้มสายชูให้ทั่วหมูนะคะ เพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้น้ำมันไม่กระเด็นนั่นเองค่ะทุกคน เทคนิคนี้คือดีมากๆเลย วันนี้ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นค่ะน้ำส้มสายชูนะ อ่า พอเราผัดไปเรื่อยๆนะคะ แม่ฝนแนะนำว่าให้หรี่ไฟลงมาหน่อยนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อน ผัดไปเรื่อยๆ น้ำมันหมูเริ่มออกมาแล้วค่ะทุกคน หลังจากนั้นให้สังเกตว่าถ้าสมมุติฟองหมดแสดงว่ากากหมูเริ่มใช้ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็จะตักกากหมูแยกเอาไว้ รอให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็รอให้เย็น เราก็จะปิดใส่กล่องเอาไว้ สามารถเก็บไว้ทำอาหารอย่างอื่นได้ด้วย แม่ฝนจะบอกว่ากากหมูเจียวนำไปผัดพริกเผาอร่อยมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูน้ำมันหมูที่ได้ค่ะ ใสมากๆเลย เดี๋ยวแม่ฝนจะลองตักให้ดูนะคะ โอ้โห ทุกคนใสจริงๆค่ะ ใสปิ๊งเลยค่ะ อ่ะ ได้แล้วแม่ฝนก็จะนำกระชอนตาถี่นะคะ มากรอง แล้วก็เก็บใส่โหลแก้วแบบนี้ไว้ค่ะ ปิดฝาเอาไว้ แล้วก็ใส่ตู้เย็น จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นหืนแล้วก็มดนะคะ เวลาจะใช้ก็นำเอาออกมา แล้วก็สามารถนำมาผัดมาทอดได้หมดเลยค่ะทุกคนค่ะ อย่าลืมไปลองทำนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย